สวัสดีค่ะไหมสูงค่ะหรือว่าสวัสดีค่ะวันนี้มันยังกับนา Buakaew KengTung แห่งเหมือนเก่ายาวค่ะวันนี้คนตั้งมานั่นก็มีเหมยค่ะขนาดในเวียงยังมีเหมยค่ะสวัสดีค่ะน้องจ๋ามพอง <laughs> หนาวไหม หนาวไหม หนาวสุดๆวันนี้เรามาเวียงนะคะว่าแต่จะมาทำอะไรรอชมคลิปได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ขอเดินเข้าไปในตลาดก่อนนะคะทุกๆคนบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้หนาวสุดๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ด เจ็ดโมงเช้านะคะแล้วตอนนี้องศาที่เชียงตุงความหนาวองศาองศาที่เชียงตุงเนาะก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดองศานะคะทุกๆคน น้องจ๋าพ่ออยากได้อะไร จะเอาอะไร <laughs> ต้องดูก่อนนะคะต้องดูก่อนนี่ไงเสื้อกันหนาว <laughs> เขาเพิ่งมาเปิดร้านนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเดินเข้าไปในตลาดนะคะ บอกได้คำเดียวว่าหนาวสุดๆหนาวอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้
ก้าวขาจะไม่ออกแล้วค่ะ
ก้าวขาไม่ออก ขนาดคุณเป็นคนซ้อนนะเนี่ยไอ้กะ อุ้ยมีตรงนี้มีเพลงด้วย นี่ก็มาซอยเครื่องสำอางนะคะทุกคน ซอยนี้จะเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาเป็นยางมัดผมอะไรประมาณนี้เนาะแต่วันนี้เรามาเช้ามากเลย เลยเขายังยังจะบอกว่ายังไงมา มาเปิดร้านยังไม่เสร็จกันเลยนะคะ มาเช้าสุดๆเลยดูนี่อยากได้แป้งมากเลยทุกคน อยากได้ไหม
ฮะ
อยากได้แป้งไหม
ปกติไม่ค่อยทา
ปกติไม่ค่อยทา
ไม่ค่อยทาแป้ง
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ทาแต่ลงพื้น
ทาแต่รองพื้นโอ้แต่พี่นี่ขาดแป้งไม่ได้ นี่เลยค่ะ บางคนเขาก็ยังไม่มาเปิดร้านกันนะคะ นี้น้องสามทองของเราก็จะไปแลกเงินนะคะทุกคนเรามาดูกันว่าเงินไทยวันนี้จะอยู่ที่บาทละเท่าไหร่หรือว่าพันละเท่าไหร่นะคะ
ห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่เหง ฮะห้าหมื่นสามเหงเจ็ด โอ้ ห้าหมื่นสามเหงเจ็ดพันนะคะ โอ้ลงมาแทงนอ เมื่อวานยังสี่เหงเต็มเต็มเลย
<laughs>
โอ้โห
ยังสามเหียงแปดตีนั่งอ่ะ
โอ้ถือว่าลงมาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย มันจะเป็นเพราะคริสต์มาสเนาะถึงได้ลงมาเยอะมากนะคะดูยาสีฟัน มีทุกรูปแบบเลยนะคะเนี่ย นี่ไง อุ้ย ไม่รู้สิว่ามันมาจากไหนกันบ้างนะคะยาสีฟัน ดูน้องสาวของเราแลกตังค์นะคะ ดีนะ เรามาแลกตังค์เราถ่ายได้เพราะวันก่อนฉันมาแลกตังค์นะ ถ่ายไม่ได้เพราะอะไรเจ้าของเขาไม่ให้ถ่ายเขาบอกว่าอุ้ยมันไม่ค่อยดีอย่าถ่ายเขาบอกงี้
อ๋อ
<laughs> อะไรเนาะเราก็เราก็งง
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าตรงนี้มันคือเขาให้ถ่ายได้มันก็คือโอเคไงคะวันนี้ค่าเงินอ่ะก็จะบอกว่า ลดลงมาแล้วนะคะ ค่าเงินของเชียงตุงนะคะ <laughs> จะพาน้องสามพองเราไปซื้อ ไปดูอาหารทะเลนะคะ จากแม่ค้าคนงามของเรานะคะ นี่เลยค่ะ มาในมีหมักไม้สังก้อยๆค่ะ
เมื่อในได้มีคนขายมันก็ยาวเมื่อในนี่
มีคนขาย <laughs> เอาเอาการเหตุการณ์อะไรอยู่วะคนขาย
ในมีหมัก ก็อะไรอ่ะกะเล่งเขากะเล่งเนื้อกะเล่งปลาอะไรคะ เออมีหมักจอกมีหมักมีออมใจมีหมักแอปเปิล มีหมักจอกมีหมักหวานมีหมักนาก้ามีหมักโมงแล้วก็มีมาลอมตอมแต้มมีถอนคอ
อ๋อเมื่อในตีมาต้วยอาหารทะเลมันได้เอามาตีใน
เมื่อในอ่ะเมื่อในเตรียมเลยเอามาเกิดเอาน้องมาจากคาเฟ่แหละ
อ๋อ มีตีเฮิร์น่ะ มีตีเฮิร์น่ะ
อืมใช่เลย
ก็เอาตีเฮิร์นอะไรอยู่วะ
ไล่อ้อแต่ว่าก็ที่เฮิรนในเหมือนหนังว่ามันยังไปเจ๊จุ่มนั่นน่ะเนาะมันไปเจ๊จุ่มเพราะว่าเออเพราะว่ากล้าเข้ามาไหนใน มันติเจน่ะ
อ๋อมาตีเจ๊แต่เหลียวถ้ามีสาวก้อยๆหัว
มันติแคม เมื่อเหลียวในมันมันจะมีหอยมันจะมีปลาหมึกมันจะมีปูแล้วก็มันจะมีเอ่อแซลมอนมันจะมีในก๋วยเตี๋ยว
อ๋อกุ้งเนี่ยมีเนาะ
อ๋อกูไม่หมดแล้ว กุ้งในยังยังค่ะ เออ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เฮ็ดกินนะ
อ๋ออ๋อค่ะ
พวกเขาต้องอยู่ตั้งไหล
อยู่ตั้ง
ตีอุตักมาหาปีเมื่อวานแล้วนะ
อ๋อห้า
อ๋อค่ะ
โอ้นั่งเป็นนั่งเป็นนั่งซ้ำตีนั่งไปเฮ็ดหยังกิน
ฮะเอาเอากาปิ้งปิ้งย่างย่างกินที่ไหนก็ได้เอาแต่เหลียวนี้มันกัดเลยเนาะ
อ๋อ มาเป็นเป็นมาไปลามอะไรอ่ะ ไปลานี่คือแบบว่ามันจะ มันจะเยอะมาก มันติเจ๊จุ่มนะน้องเอ๋ย
<laughs>
อ๋อ
ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวหลงมันติมีทุกไซส์ทั้งแหละอืมแล้วมันติมีปลาหอยลายจอมเดี๋ยวมีปลาหอย
อ๋อ มีเจเจที่ไหนเนาะ อืม โอ้
โอ้
แครงจอม
อยากกินไหม
แล้วก็มันติมีปลาหอยแมลงภู่จอมมันติแคมนะอ๋อ
น้องทำไมมันเป็นสีนี้
เอ้ยคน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 อะไร
<laughs> ยังไงเอายังไง
พวกเขามาเลยมันหึงแกอู้นาลีนี่มันไปไว้น่ะกำนึงได้
อ๋อ
นารีไป
ใช่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับแล้ว
เฮาย่างนะแต่มันไม่ย่างอ่ะนาลีเนี่ย
อ๋อ
มันกว่าวุ่นวุ่นวุ่นนี่ที่กำแกอ่ะอืม
พี่ขึ้นอยู่ตั้งไรอ่ะ
พี่เขาอยู่พี่ได้อยู่ที่กองสร้างทอพี่อยู่กองสร้างแต่ว่าเพราะว่าโคปีนี่ก็มาปีกับขายได้ญาเซียขาเซียหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
อย่าขาเซียร้านเค้กมันนะเออตั้งนั้นเลย
อ๋ออ๋อ
มาแล้ว
คือไปถามแม่ค้าคนงามแล้วนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาอาหารทะเลมาในกาดหลวงและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้อาหารทะเลยังมีไม่ครบนะคะก็เลย
หมูก็หมดเลย
จะบอกไงให้มาตลาดตอนเย็นนะคะทุกคน แต่ไอเรามาถึงตรงนี้แล้ว <laughs> ก็ไม่อยากมาอีกรอบใช่ไหม เอาเลยเลือกเลยค่ะเสื้อกันหนาวของน้องจ๋ามพอ
กูชอบกดรู้แล้ว
ยังไม่ถูกใจใช่ไหม เอานี้ไหม เอาเสื้อนี้ไหม
อ๋อไม่ค่ะไม่ชอบใส่แบบนั้นค่ะ
เหรอคะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยใส่แบบนั้น
เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปดูอาหารทะเลที่กาดหลวงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายร้านให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวจะขอไปดูก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลที่อยู่ในตลาดนะคะ ทุกคน อันนี้โลหนึ่งกิโลนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน จาร์ค่ะ ว่าไงน้องจ๋าพองเดินดูก่อนไหม เพราะอาหารทะเลถือไปมันก็แบบว่า <laughs> เดี๋ยวน้ำมันหยดอะไรอีกเนาะ มันก็ดูไม่ค่อยโอเคนะคะ ซื้อผักไหม
ค่ะ
อยากได้อะไรอีกไหม
อ๋อ
<laughs> ไปดูดอกไม้ไหม <laughs> อู้ช่วงนี้เขามีข้าวอูกันด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศที่ในกาดหลวงนะคะ อันนี้จะเป็นนอกตลาดนะคะ ตรงนี้เขาจะเข้าทุกวันเลยนะคะ อยากได้อะไร นี่ อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลเหมือนกัน แต่เป็นแบบแห้งนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย แล้วนี่ก็คือดอกไม้นะคะ
เดินดูก่อนแล้วกัน
เดินดูก่อน เออ เอาได้เลยค่ะ เอาขนมไหม เพิ่มความอ้วนนิดนึง มีพิซซ่าด้วยนะ <laughs>
พิซซ่าแบบ
ดูรองเท้าไหม
ยังไม่รู้ว่าจะดูอะไร
ยังไม่รู้ว่าจะดูอะไร
คือรู้รู้รู้อยาก
แต่ตอนนี้เขาจะขายถุงเท้า แล้วก็เสื้อกันหนาวกันเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ตรงนี้ก็คือซอยปลาแล้ว
มา
ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ผักเอากับข้าวนะคะ ทุกคน นี่น้องสาวเราก็เดินไปก่อนแล้วนะคะ นำไปก่อนแล้วค่ะ และตรงนี้ก็จะออกมาทางถนนนะคะ แบบว่าทางนี้เขาก็จะมีของขายอยู่เหมือนกันฮะ
จะพิมพ์มอซังอะ ฮัลโหล พิมพ์มอซังอะ
เอาสักเหรอ
พิมพ์มอซังอะ
ยังมายังมาเต็มใจเสียอันเตอร์นี่แต่เดี๋ยวนี้
ส่วนหนึ่งของหมอ
<laughs> เกิดหนอกเตอร์ว่าที่เอาอีสานนี่ไงอาหารทะเลที่นี่ก็มีไง ถามตัวยัง โอ้ ยังไม่คิดว่าตรงนี้ก็มีนะเนี่ย อันนี้นี่โลนึงก็คือนี่
အဲ့ဒါတကီတကီလိုတောင်းစား
โอ้
เออ
หนึ่งหมื่นแปดพันจัดนะคะทุกคน
มันแต่ละใจมันต่างกัน
တောင်း ခုနှစ်တောင်းနဲ့ယူသွားနော်
ขอจี้เจียวไหม แพงสุดๆเลยตะกี้เราถามมาหมื่นสองเองเนาะ อันนี้หมื่นแปด
มันต่างมันคนมันคนละไซส์
มันคนละไซส์
มันคนละไซส์
มันคนละแบบกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็อีกอย่างแบบ โอ้ย นอกก็สองมาเลย
เดินแบบเร็วๆกันเลยนะคะ นี่ไงรถพุ่มพวงนะคะ ทุกคน มีทั้งพุ่งมีทั้งพวง อันนี้เขาจะมา เลือกซื้อแล้วก็เอาไปขายตามหมู่บ้านนะคะ เยอะมากเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ยทั้งหนาวทั้งแบบว่า เออรู้สึกว่าจะวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าคือเราเดินไปเขาก็แบบว่าเดินแบบสลับกันไปอะเนาะแล้วก็มันรู้สึกวุ่นวายนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ในตอนเนี้ย คนเยอะอะเนาะ ความรู้สึกมันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราเดินมาเข้าอีกอีกอีกทางหนึ่งนะคะทุกคน เอาเลยเข้าซอยนี้เลยสิ ซอยนี้ เออนู่นนู่นเสื้อกันหนาวมีนู่น ให้น้องจามพองเขาไปเลือกเสื้อกันหนาวนะคะ นี่ไงน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มีอู้เปิดหนังมาเปิดแสง <laughs> เขายังไม่มาเปิดร้านเลยเพราะอะไรเพราะเรามาเช้า เรามาแต่เช้าเลย ที่ตรงนี้ก็คือมีไม่กี่ลายซะด้วยสิ มีไม่กี่ลายด้วย อ่ะอันนี้นี่ตัวหนึ่งก็คือนี่บิ หมื่นสี่
น้อยนะ
มันป้อนหนาเลย เนาะ มีหลายแบบอยู่ว่า อ๋อแบบเขามีเยอะมีข้างในคือเขาเพิ่งมาเปิดร้านเลยค่ะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะคะจะมีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงและผู้ชายเนาะ น้องจามพองตัวนี้ไม่ชอบเหรอตัวนี้ก็สวยนะ
อืม
อันนี้นี่ผืนนึงนี่ก็คือพวก อ๋อ หมื่นแปด
เดี๋ยวก็
ชอบไหมดูสิดูดูก่อนก็ได้
ไม่เอา
มันมีมันมีทุกแบบทุกสไตล์ดูแบบมันมีหลายร้านติดติดกันไปเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดอะเนาะ
ค่ะมีหลายแบบค่ะ
นี่ของผู้ชายก็มีนะคะ <laughs> อะไรวนไปวนมา <laughs> ยังยังไม่ถูกตาหรอคะ วนไปวนมานะคะน้องจามพองของเรานี่
ซื้อเลยค่ะเอาจริงๆเลือกยากก็อยากได้นะคะ
อ๋อมีหลายแบบ
เราก็ได้มาดูเสื้อที่ตรงนี้นะคะเพราะน้องจามพองเขาชอบตัวนี้ ตัวนี้ก็คือในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน จัดนะคะสองหมื่นก็ใบสองหมื่นปันก็ไล่เนบี้
อ๋ออ๋อไปก่อนนั้นนะ
เอาค่ะ
แล้วกันสายแล้วค่ะ เอาธงใหญ่ไหมนะธงสีเขียวนะ
ที่ตรงนี้นะคะ
เขียวก็มีแล้วนะเขียวก็มาใหม่
เสื้อผ้าก็จะมีหลายแบบมากน้องโบแก้วไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
มันมีหลายแบบมากคือเยอะมาก
หลายแบบสุดๆเลย
เอาจริงๆส่วนมากจะมีแฟชั่นนะแต่ไม่ค่อย
แฟชั่นใช่ไหมคะ แฟชั่นสวยๆงามๆ
มันไม่เหมาะกับเราก็
อันนี้ก็งามอ่ะ
มันจะอุ้ม
นี่เราก็มาซื้อชุดนะคะ จะไปตัดใส่งานแต่งของน้องสีนวลค่ะ นี่แม่เลี้ยงของเรา นี่ดูสิจัดเงินใหญ่เลย เอากี่ชุดน้องสามพองวันนี้ ห้าชุดนะคะ นี่เลยค่ะ
ห้าสิบ
ห้าชุดเลยนะคะ วันนี้จัดไปแบบเต็มๆห้าชุด จัดไปเลยหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนจ้า เดี๋ยวถ้าหนึ่งแสนบาทพี่พี่ เอฟ ซี ตกใจเลย ชุดละสองหมื่นนะคะสองหมื่นจัดนะคะ ตอนนี้เขาฮิตกันชุดแบบนี้นะคะ ก็เลย ซื้อชุดแบบนี้ไปเลยนะคะ ในในเชียงตุงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่มีร้านไหนที่มีเลยมีแต่ร้านนี้นะคะ ทุกคน ที่มีเนาะนอกนั้นไม่มีเลย วันนี้เรามาช้อปปิ้งนะคะ
อ๋อ
นี่เลย เดี๋ยวขอช่วยน้องเขาถือก่อนนะคะ เรียบร้อยใช่ไหมคงจะกลับบ้านแล้วเนาะ
ใช่น่าจะกลับแล้วแหละ
ไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวไป เอ่อเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนอุ้ยมีชุดอันนี้รู้สึกเหมือนจะมาจากเชียงใหม่อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย นี่น้องบัวแก้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปส่งน้องจ๋ามพองที่บ้านเอ่อถึงมือคุณพ่อคุณแม่อย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้น้องบัวแก้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ที่เออจะบอกว่าตอนแรกก็คือพี่เขาเนาะโอนเงินมาเพื่อที่จะให้น้องจ๋ามพองกับน้องบัวแก้วเนี่ยได้ทานอาหารทะเล เพราะว่าเห็นน้องบัวแก้วกับน้องจ๋ามพองเอ่อไลฟ์สดด้วยกันในครั้งนั้น น้องเขาบอกว่าอยากกินอาหารทะเลเนาะแต่พอไปถึงแบบว่าที่ในเวียงนะคะ กลับไปซื้อชุดมาซะเยอะเลยเพราะอะไร เพราะว่าจะอีกอีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะถึงงานแต่งของน้องสีนวลแล้วนั่นเองนะคะ น้องจ๋ามพองเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยซื้อชุดดีกว่า ไปซื้อชุดชุดชุดที่จะใส่ก่อนก่อนค่อยไปถามนะคะ แต่คือยังไงอะพอไปถามแล้วเนาะก็เจ้าของเขาบอกว่ายังไม่มีทั้งสองชุดนะ ต้องรอก่อน ก็เลยไปเที่ยวตลาดก่อน พอไปเที่ยวตลาด พอไปถามกุ้งถามปูถามปลาถามทั้งหมด พอกลับมาทุกคน ไม่ใช่แค่ชุดเดียวซื้อสองชุดที่ซื้อมา ซื้อมาจำนวนห้าชุดค่ะทุกคน แล้วตอนนี้คือเงินไม่พอสำหรับซื้ออาหารทะเลนะคะ ก็เลย เอามาแค่นิดเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกค่ะทุกคน นี่เลย แล้วก็ซื้อ ไส้กรอกนะคะ นี่เลย แล้วก็อะไรอีกนิดหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแก้วก็ต้องขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากนะคะ ที่สนับสนุนน้องแก้วและก็น้องจ๋ามพองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ แต่น้องแก้วจะขอบอกก่อนนะคะว่า เออ วันนี้น้องจ๋าพองเขาไม่ว่างเนาะน้องแก้วก็เลยไม่ชวนเขามาที่บ้าน แต่เราจะแยกนะคะ แยกเป็นปลาหมึกไปเป็นเป็นส่วนนะเนาะคือให้น้องเขาโลนึงให้น้องแก้วโลนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เขาเอาไปกินกับครอบครัวจะได้สนุกสนานกันและอีกอย่างเอ่อ แล้วแต่ว่าเขาจะกินกินแบบยังไงกินเวลาไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรียกเขามากินที่บ้านน้องแก้วเนี่ยคือตัวเขาเองที่ได้กิน แต่ว่าครอบครัวคือไม่ได้กินใช่ไหมคะน้องแก้วก็เลยเลือกวิธีนี้ เพราะว่าเอ่อน้องเขาเองก็ไม่สะดวกมาด้วย เพราะเขาก็ติดธุระหลายอย่างนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ในในคลิปหน้าเนาะเอ่อที่คลิปที่แบบว่าทำอาหารกันอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะไม่เห็นน้องจ๋ามพอง เพราะว่าคือยังไงอะน้องเขาไม่ว่างมาก็เลยแยกกันไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ